คือเราไม่เคยเป็นสิวหนักขนาดนี้มาก่อน แล้วเราต้องออกมาเจอผู้คน มันทำให้เราหน่อย บางทีเราไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยแบบ โอเคไหมคะคุณมุกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยมันก็หน่อยเนาะคือมุกทำงานเป็น วิศวกรเนาะมุกต้องออกไปข้างนอกพบเจอคนต้องไปคุยโปรเจกต์คุยหลายอย่างมากๆแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย เพราะฉะนั้นหน้าตามันคือ สิ่งแรกที่ทุกคนจะ first impression กับเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้วิธีง่ายมากคือกลบ เครียดมากช่วงนั้น ช่วงนั้นนี่คือมุกเป็นคนผิวแพ้ น่าจะมีรูปก่อนทำให้ดูคือเยอะมาก ทุกจุดแล้วรอยมุกเป็นคนชอบแกะสิวพอเวลาเครียดงานมุก แกะสิวอะไรคะคือขึ้นเยอะมาก ทุกโซนของหน้าขึ้นหมด เพราะว่าเหมือนช่วงนั้นแบบเครียดนอนน้อย เจอฝุ่นทุกอย่างเลย ขึ้นทุกอณูเลยค่ะ มุกไปมาทุกที่ที่เขาว่าดีที่ทุกคนแนะนำแล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย ที่นี่ไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนเข้าใจ อย่างตอนแรกมุกมามุกคิดว่าแพงแน่นอน แต่พอเข้ามาคุยมาปรึกษา โอเค คุณสามารถคุยกับคุณหมอได้ว่า คุณ มีงบประมาณเท่าไหร่ อยากรักษาอะไร ไม่ได้เน้นขายคอร์สแน่นอน แล้วก็อยากให้ลองเปิดใจดูอะค่ะ เพราะว่าอย่าง BSL ไม่ได้เป็นคลินิกที่อยู่ในห้าง แต่ว่า มุกเชื่อว่าถ้าอย่างมีรูปเปรียบเทียบเนาะ หน้ามุกนี่คือจะ เป็นคำตอบชัดเจนมากๆว่ามันดีขึ้นจริงๆใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จริง ๆ มันจะไม่ได้หวือหวาเหมือนที่เคยรักษามาค่ะ จะไม่ได้แบบอาทิตย์2อาทิตย์แล้วเห็นผล แต่ว่าจะเป็นผลที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ การให้กำลังใจของมุกก็คืออยากจะปล่อยมันไปสักช่วงหนึ่งค่ะ พยายามทำใจกับมันเนาะไหนๆเราก็เป็นแล้ว ถือว่าลองเป็นสิวดูแล้วกันคิดในมุมบวกลองเป็นสิวดูแล้วก็พยายามรักษาความสะอาด ถ้ามาปรึกษาคุณหมอก็คือทำตามที่คุณหมอแนะนำอะค่ะแล้วก็ แค่ช่วงเวลาระยะเวลาสั้นๆนะคะมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นจริงๆ แค่เราทำตามที่คุณหมอบอก ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องสนใจมัน อาจจะแบบส่องกระจกผ่านๆไม่ต้องไปแบบโฟกัสมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มุกเชื่อว่ามันหายได้ เพราะว่ามุกพิสูจน์แล้วว่ามันหาย มันดีขึ้นค่ะ